สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ทหารแพงเมดทุกคนเด้อ มากินมะเขียบ หวานมะเขียบหนังแม่หมอนน้องอ้นเด้อ ซื้อมาแต่ตลาดดงมื้อนี้พากันไปเที่ยวตลาดดงมื้อนี้ฮะ ก็ได้มะเขียบมากิน
กินบ่ลูกลุงเอ้ย
มามากินนำกันเด้อหวานหวาน
กินบ่ลูก หึ
กินบ่ บ่กินบ่กินนะ
อย่าบีบลูกละ
อย่าบีบลูก คลิปไปตลาดหันเบิ่งคลิปครอบครัวตาอ่อนเด้อ พากันไปตลาดดง อือแซ่บอ่ะ
ผู้เฒ่าเขากินกับเขา
อืม แซ่บ
มาเขียบในค่อยหวานหน้าบ้าน ไงมัน
แต่มันจะคูณสดินตัวนั้นจ้ะ
หวานอยู่หันเนาะ
เออปลูกไปหันนะป้าจำสิกินสวนมะเขียบไปขายพร้อมอีก
ไว้หันแหละ เมฆแม่แม่เมฆคูณเอา มันไม่ได้บดได้เน่าเนาะ ดินแห่งที่เป็นราคา
หลายปีไปให้เป็นราคาดิน ให้แพง
ขึ้นปีละแสนหมดละ
ซื้อดินนั่นบ่ขาดทุน
ดินน่ะ บ่ได้ขึ้นน้อยๆได้ขึ้นปีละแสนโลดเขาเว้าขึ้นนะพี่น้องเว้ย น้องเพียนบ่ดินถัดไปนะ เดี๋ยวขายอันสองแสนห้า มาไปบอกกับเขาบ่ได้แค่สามแสน
อืม ก็ได้แล้วนะ
ถัดถัดถัดไปนะ
ถึงปีละแสน
อืม ประมาณได้สิปีหาหมื่นเขาบอกเอารถพี่น้อง บ่ได้ขายเป็นนั่นนะ อิหยังล่ะเป็นตารางเมตรบ่หรือเป็นอิหยังเขาเอิ้น
ตารางเมตรเป็นกะเล
อืมบ่ได้เว้าเป็นเม็ดกะเลกะเลยคือข่อยอยากได้สำนี่อยากซื้อก็ซื้อแบบนี้นะ
ดินในเมืองเขาขายเป็นกะเล
แต่แถวนี้มันพอซื้อไว้อยู่ได้มันจะเป็นหมู่บ้านละ ไปก็ฮอดละ
เนาะใครก็ออกมาอยู่หลายเดี๋ยวดิ
อืม
ใครก็ออกมาอยู่หลายแล้ว
คือลายถือว่าเป็นไอซ์ของ
เฮ้ยมันสิไอยังมาเขียบ
มันหวานไหม
หมาก ลำไยพูนไอเนี่ย หมากอันนี้บ่ไอ หมากลำไยนั่นไอมันเป็นน้ำจั่วๆหมากลำไย
อืม
อันนี้บ่ไออันนี้
กาต้นมันไว้ปลูก น้องเมฆอยู่น้ำพอคนพี่น้อง หยอกกัน
นอนบักเฮิงน่ะมัน นอนแต่ตลาดดงจนฮอดเชโนทับฮอดเฮือนทับ
ข่อย ข่อยไปลองเสียมก่อนได้เอาร้านเด้อ ไปลองเสียมข่อยก่อน ลองใกล้ๆนี่นะไปลงไปหอดลุมดอก
ในโคกนี่นี่
อืม ชวนผัวข่อยไปก่อน ชวนไปก็ได้ ชวนผัวไปหาครูเด็กกับพี่น้อง
ซื้อเสียมใหม่ดองเสียมใหม่ ตลาดดงเสียมมันจะเสียมกับกักเนาะ
สิบห้าพันกีบ
อืม
มีด้ามพร้อม ก็ห้องมาเล้าด้ามอีกเพราะแห้ง
มีดผ้ากะคักขักตลาดดงแม่มอนก็ได้เคียงได้ผ้านางอ้นซื้อให้ ผ้าพันกระดูก เซโนบ่มี
เซนงหาร้อยบาทพี่น้อง
ห้าร้อยหกสิบ
แพง
เซโนห้าร้อยหกสิบ
แต่ว่าดวงไง
เรื่องไงคือกันน่ะก็เจ็ดสิบห้าเนาะ
อืม
อืมทำกันกับมัน
เจ็ดสิบห้า บ่ลื่นตัวนี้หน่อยหนึ่ง ลื่นตัวเราซื้อให้เจ้าหกสิบนี่
เดือนน้อยหนึ่งว่ะ
อืม ลื่นอยู่ ลื่นได้หน่อยหนึ่ง เจ็ดสิบห้า พันเจ็ดสิบห้ากับสองร้อยไปยังยังยังว่าใครนี้
อืมก็ยังใครเนี่ยใครอืม อันนั้นย่อก็บ่คืนนั่นห้าร้อยหกสิบนะ
ป้อนหนักปวดแขนพอดีเลย
อืมนักโพด
หนักโพด
เล็กนาเลย ย่อบ่คืนน่ะ
จำนี้พอดีแล้วพอดีพัน
เคียงกับบ่อื้อเคียงน่ะ ตลาดเซโนสวรรค์บ่มีเคียงพี่น้องเอ้ยแม่มนปุ๊บ จนไปบ้านตลาดดงให้แม่น้อยพาไป มื้อนี้ พากันไปตลาดดงไปเที่ยวเฮ็ดละโงกก็หลายหลายหักแพง เฮ็ดละโงกเฮ็ดปวก
บ่ สามแสนสี่แสน ห้าแสนเนาะ มีเบิดหกแสนมัน
มื้อนี้ได้
ไปกับพี่น้องพา หาถ่ายคลิปได้พี่น้อง หาคลิปก่อนบัด หา รายได้เขาได้รายได้ออกว่ะ เดี๋ยวนี้แหละงานคนกับพี่น้องเอ้ยเห็ดแต่คลิป รายได้ทางเดียวนี่แหละ รายเขาออกเขาก็มีเงินเขามาแทนใครแน่ ได้น้ำคลิป
เฮ็ดงานหยังก็ ก็เมื่อยหมด สิได้เงินก็บ่ได้ง่ายดอกพี่น้องเอ้ย อย่าคิดว่าโอ้อยู่ซื่อๆบ่ได้เฮ็ดหยังมันบ่แม่น งาน YouTube ก็คือเป็นงานอันหนึ่งคือกัน ตื่นมาก็ขึ้น โอ้สิเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ไปไสน้อ มันก็คือก็ขึ้น <laughs> ใช้สมองคือกันได้เฮ็ดงานอันนี้
แม่หมอนแห่งกระเต็กพี่น้องคิด คิดเรื่องคลิปนี่ <laughs> โอ้ซีเรียสเกินไปแหละเจ้าเนี่ยวะ ซีเรียสเรื่องคลิปไลฟ์ก็พอดีเนาะ ธรรมดาธรรมดาเฮ็ดได้สำได้ก็สำนั้นแหละ
อยู่เฮือนตัวเองก็เหงาที่ว่าแม่มอนมานี่ก็คือมาเฮ็ดงานร่วมกันกับลูกกับนางอ้นเด้อพี่น้องเด้ออย่าเข้าใจว่าจังซั่นจังซี่ อืม อันนี้ก็คือคนลูกเฮือนลูกเนาะบ่แม่นผู้อื่นคันผู้อื่นแม่มอนก็สิ บ่มาดอก อันนี้เฮือนลูก
สิมาเนาะมากับเฮิ
อืม อืม
งๆมาเทื่อหนึ่งแล้วเนาะ
อืมเฮิงๆก็มาทีนึงนะคันมาเฮือนพี่เฮือนน้องเนาะ อันนี้เฮือนลูกมาหยังมาอยู่น้ำลูกน้ำหลาน เอาหลาน เวลาแม่เพิ่นเฮ็ดหยังเฮ็ดหันเฮ็ดนี่มันก็ยากหลานก็คือแม่เป็นมีผู้เอาให้ว่าซั่นเด้อ อืม คือว่าเม่นมาว่าเออโดนๆมาทีก็ได้นะเฮือนตัวเองก็มีนะแบบนั้นมัน มันคือกันกับว่า คนอื่นน่ะนั่น จังเว้าได้แบบนั้น อันนี้แม่ลูกเด้อพี่น้อง อืม
ตะกี้ก็บ่เว้ากันนะตะกี้กับ
อืม
ยังว่ามันเป็นอดีตไปแล้วที่ต้องลงเถียงกันกับ
อืมมันเป็นอดีต เป็นอดีตไปแล้ว ก็ลืมไปหมดแล้ว
มื้อนี้เราก็พยายามเฮ็ด ให้มันดีที่สุดนั่นแหละพี่น้อง ให้มันดีต่อกันให้มันดีที่สุด
กะหน้าก็บ่ได้อึดอัดใจดอกว่าแม่มอนมานี่แม่เฒ่ามานี่บ่คือพี่น้องเว้าเด้อว่า ลูกเคยคืออึดอัดเนาะมันบ่แม่นเด้อพี่น้องกะหน้าก็อธิบายไปได้เทื่อแล้วเนาะที่ว่าแม่มานี่ ก็บ่อยากเว้าคืนอีก อืม
ผู้ชายเขาบอกว่ามันหยองๆเนี่ยครับ
อืม อ่านเบิ่งคอมเมนต์แล้วก็รำคาญกันกะหน้าก็ได้ เขาบ่อยากเว้า
จนบ่อยากตอบจนบ่เบิ่ง
จนบ่อยากตอบจนบ่อยากเบิ่ง
มีแต่เมียคันเบิ่งแน่กะ
เพราะว่าชี้แจงไปหมดแล้วอีหยังก็ได้
เมียเขาไปเบิ่ง เอาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพี่น้องขอบคุณเบิดสุขุทุกคนเข้ามารับชมทางช่อง แม่หมอนคนใจสู้เลยจ้า
อาแม่มอนกาลาไปคือกันเด้อพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ให้ส่องแม่มอนคนใจสู้เด้อพี่น้องเด้อ บาย